สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการสรุป OppDay ภายใน ห้า นาที วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับหุ้น SUN จำกัดมหาชน ประจำสิ้นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ บริษัท ซันสวีท จำกัดมหาชน เป็นธุรกิจในกลุ่มเกษตร และอุตสาหกรรมอาหาร ซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยเขาก็จะผลิตและจำหน่ายข้าวโพดหวานแปรรูป และผลิตภัณฑ์แปรรูปอื่นๆ ภายใต้แบรนด์ เค ซี และรับผลิตสินค้าแบบ โอ อี เอ็ม ค่ะ สัดส่วนการผลิตของบริษัทตอนนี้ก็มี สี่ ผลิตภัณฑ์ด้วยกันค่ะ อย่างแรกเป็นข้าวโพดกระป๋อง อย่างที่สอง ข้าวโพดแช่แข็ง อย่างที่สาม ข้าวโพดหวาน และผลิตภัณฑ์สุดท้ายเป็นสินค้าแบบ ready to eat ค่ะ โดยตอนนี้ข้าวโพดกระป๋องคิดเป็นสัดส่วน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกำลังการผลิตก็ใช้ไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างที่สองเป็นข้าวโพดแช่แข็ง คิดเป็นสัดส่วน สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยใช้กำลังการผลิตไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งนะคะ สินค้าที่สามเป็นข้าวโพดหวาน คิดเป็นสัดส่วน แปดเปอร์เซ็นต์ และใช้กำลังการผลิตไปแล้ว เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสุดท้ายเป็นสินค้าแบบ ready to eat มีสัดส่วนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ใช้กำลังการผลิตเกือบเต็มแล้วนะคะ และบริษัทก็มีแผนที่จะขยายต่อไปด้วยค่ะ จากข้อมูลในปี สองพันสิบเก้า ก็พบว่าตลาดข้าวโพดหวานเนี่ยมีมูลค่าประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท โดยที่ประเทศไทยกินมูลค่าไปแล้วประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท และบริษัท ซันสวีท เนี่ยก็ได้มูลค่าไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ซึ่งก็คิดเป็นสัดส่วนประมาณที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลกค่ะ ประเทศที่นำเข้าข้าวโพดมากที่สุดคือประเทศญี่ปุ่นค่ะ ส่วนประเทศไทยเนี่ยอยู่อันดับที่สองของการส่งออก ซึ่งก็สลับอันดับหนึ่งกับประเทศฮังการีอยู่เสมอมานะคะ แต่ทั้งนี้บริษัทก็เน้นที่จะจำหน่ายให้กับตลาดเอเชียเป็นหลัก ซึ่งก็คิดเป็นสัดส่วนที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาพูดถึงรายได้ของบริษัทกันบ้าง ก็โดยปกติแล้วไตรมาสที่สองและไตรมาสที่สาม จะได้ผลผลิตที่คงที่ เนื่องจากเป็นฤดูฝน ทั้งนี้ในปีนี้ก็มียอดขายบวกขึ้นไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year จากการส่งเสริมการปลูกข้าวโพดแบบ Smart Farm ค่ะ Gross Profit Margin อยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีปริมาณที่สม่ำเสมอ และ yield ในไร่ของบริษัทเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ บวกกับลูกค้าบางส่วนที่บริษัทสามารถปรับราคาได้ และอัตราแลกเปลี่ยนที่อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะ ส่วนของกำไรนะคะ ถึงแม้ไตรมาสสี่เนี่ยจะต่ำสำหรับ Q on Q แต่ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ และบริษัทก็มีลูกค้าใหม่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอค่ะ ส่วนมากก็มาจากโซนยุโรป โครงการใหม่ที่บริษัทมีแผนจะขยายนะคะ ก็เป็นโรงงานย่อยที่จะขยายผลิตภัณฑ์แบบ ready to eat ให้เป็นหนึ่งเท่าตัวจาก สี่หมื่น ชิ้นไปเป็น ห้าหมื่น ชิ้น โดยที่จะเพิ่มรายได้ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท รวมถึงจะมีสินค้าที่ออกมาใหม่เพิ่มเติมด้วยนะคะ ส่วนสินค้า Ready to Eat เนี่ยก็เป็นสินค้าที่พร้อมทาน แล้วก็คาดว่าจะเสร็จในประมาณไตรมาสที่สอง และจะเริ่มมีรายได้ในไตรมาสที่สาม และไตรมาสที่สี่ ซึ่งมีงบการก่อสร้างประมาณ สามสิบ ล้านบาท ถัดไปเป็นโครงการไบโอแก๊สนะคะ ซึ่งคาดว่าจะเสร็จภายในเดือนธันวาสิ้นปีนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ บริษัทก็จะซื้อที่ดินเพิ่ม ซึ่งห่างจากโรงงานเดิมประมาณ สิบห้า กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพัน ไร่ เพื่อให้การผลิตคงที่ และจะขยายเทคโนโลยี ซึ่งจะเพิ่มยิวต่อไร่ได้ค่ะ ในส่วนของ section สุดท้าย บริษัทได้เปิดโอกาสให้นักลงทุนได้ถามตอบ ซึ่งก็มีคำถามถามถึงสาเหตุการที่บริษัทจ่ายปันผลออกมาเป็นหุ้น ซึ่งผู้บริษัทก็ได้ชี้แจงนะคะว่าสาเหตุนั้นก็เพราะว่าต้องการที่จะเพิ่มสภาพคล่องในการซื้อขาย และมีแผนการลงทุนเพิ่มเติม รวมทั้งมีแผนที่จะย้ายจากตลาด เอ็ม เอ ไอ ไปตลาดเซ็ตด้วยค่ะ ซึ่งอัตราส่วนการปันผลก็คือ สอง หุ้นได้ หนึ่ง หุ้นพร้อมกับเงิน ห้าสิบ สตางค์ค่ะ บริษัทยังได้รายงานเพิ่มเติมนะคะว่าสถานการณ์โควิดทำให้การส่งออกของเราดีขึ้น รวมทั้งที่ประเทศอังกฤษได้แยกออกตัวไป จึงทำให้สามารถซื้อขายได้โดยตรง และก็มีปริมาณการซื้อขายจากฝั่งยุโรปเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ สินค้าแบบ Ready to Eat มีรายได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านบาท โดยมีสินค้า ห้า ตัว ซึ่งแต่ละปีก็จะเพิ่มอย่างน้อยอีก ห้า ตัวค่ะ สัดส่วนรายได้คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผู้บริหารก็มองว่าตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังเติบโต ผู้บริหารยังได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า บริษัทจะเป็นบริษัทในกลุ่มเกษตรที่ใช้เทคโนโลยีในการผลิตอาหารที่มีมูลค่าสูงขึ้น ประกอบกับในอนาคตผู้บริโภคจะหันมานิยมบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้นค่ะ และโดยปีนี้จะมีแผนที่จะโตต่ออีกประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับข้อมูลของบริษัท ซันสวีท จำกัดมหาชน ที่เราได้คัดและสรุปมาให้ทุกท่านฟังกันภายในเวลาสั้นๆ สุดท้ายทุกท่านสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปทำการบ้านเพิ่มเติม ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนซื้อค่ะ หากท่านใดสนใจศึกษาเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้น ทางเราก็มีคอร์สออนไลน์เปิดสอนอยู่นะคะ สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ แอท มิสเตอร์สต็อก วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ